เส้นทางรักเจ้าหญิงสี่พระธิดาในพระเจ้าธีบอผู้เป็นใหญ่ในบ้านและขัดแย้งกับพี่น้อง ภาพ จากซ้ายไปขวา เจ้าหญิงสี่ เจ้าหญิงใหญ่ เจ้าหญิงสามและเจ้าหญิงสองภาพถ่ายหลังพิธีเจาะหูปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เอื้อเฟื้อภาพโดยเจ้าชายต่อพญากะเล ภาพจากหนังสือราชันผู้พลัดแผ่นดินเมื่อพม่าเสียเมือง เปิดเส้นทางรักเจ้าหญิงสี่พระธิดาในพระเจ้าธีบอผู้เป็นใหญ่ในบ้านและขัดแย้งกับพี่น้อง ตลอดระยะเวลากว่าสามทศวรรษพระเจ้าธีบอกษัตริย์พม่าซึ่งถูกเนรเทศจากแผ่นดินพม่า พร้อมทั้งพระราชินีสุพยลัตน์พระธิดาอีกสี่พระองค์ จากลูกทั้งหมดเจ็ดคนซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วสามคน พำนักที่เมืองรัตนคีรีประเทศอินเดียภายใต้จักรวรรดินิยมอังกฤษและผู้ติดตามรับใช้อีกจำนวนหนึ่ง ไม่เพียงเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าธีบอเผชิญทุกข์ทรมานจากสภาพบ้านเมือง แต่ยังมีความขัดแย้งภายในราชวงศ์ก่อตัวขึ้นท่ามกลางพระธิดาทั้งสี่ของพระเจ้าธีบอ ข้อมูลจากการศึกษาของสุดา ชานักวิชาการที่สืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ทั้งช่วงก่อนและหลังเนรเทศ อ้างอิงสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นว่า เจ้าหญิงสี่เป็นผู้มีอิทธิพลที่สุดในบ้านเพราะเป็นที่รักของพระเจ้าธีบอ และมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ต่างจากเจ้าหญิงสามพระองค์ที่ไม่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ส่วนเจ้าหญิงใหญ่พอจะกล่าวได้ว่าเป็นผู้มีมลทินในแบบที่ราชวงศ์ไม่อาจยอมรับได้ เพราะเจ้าหญิงมีลูกสาวที่เกิดจากชายที่ไม่มีเหมาะสม ขณะที่เจ้าหญิงสองก็ถือว่าเป็นผู้ที่พระมารดาโปรดปรานน้อยที่สุด และทนทุกข์อยู่ในบ้านเพราะขัดแย้งกับน้องสาวที่กีดกันทางรักของเธอกับหลานชายของเลขานุการพระเจ้าธีบอ อีกทั้งเธอมักถูกทำให้อับอายจากพระบิดาที่เข้าข้างเจ้าหญิงสี่ ถึงท้ายที่สุดเจ้าหญิงสองสุดจะทนต่อความทุกข์ทรมานใจจึงหนีออกจากบ้านไปกับคินหม่องลัด ผู้เป็นเลขานุการหนุ่มของพระเจ้าธีบอ และทั้งสองได้แต่งงานกันด้วยความช่วยเหลือจากอังกฤษ แต่ครอบครัวเธอไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง สำหรับเจ้าหญิงสามนั้นชาเล่าว่าพระองค์เป็นผู้เปราะบางเจ็บป่วยง่ายแต่กลับเป็นที่โปรดปรานยิ่งของพระมารดา อย่างไรก็ตามเธอถูกครอบงำทางความคิดและพฤติกรรม โดยเจ้าหญิงสี่ ส่วนเจ้าหญิงสี่ที่จะกล่าวถึงนั้น พระองค์เป็นผู้ทนงในศักดิ์ศรีเหมือนพระบิดา และเชื่อมั่นในสายเลือดกษัตริย์ที่จะต้องสมรสกับบุรุษที่เป็นเชื้อสายกษัตริย์เท่านั้น รวมทั้งพี่สาวเธอทุกคนด้วยเธอไม่เห็นด้วยกับเจ้าหญิงสองที่แต่งงานกับชายผู้ต่ำต้อยกว่า และเป็นเหตุให้ทั้งสองขัดแย้งกัน เรื่องราวพลิกผันอีกครั้งของราชวงศ์เกิดหลังช่วงกลางเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก อันเป็นช่วงเวลาที่ความโศกเศร้าเข้ามาเยือนราชวงศ์กษัตริย์ เมื่อพระเจ้าธีบอสิ้นพระชนม์ก่อนจะถึงวันคล้ายวันประสูติปีที่ ห้าสิบแปด ของพระองค์ไม่กี่สัปดาห์สาเหตุขององค์การสิ้นพระชนม์ถูกระบุในบันทึกของรัฐบาลว่า หัวใจและไตทำงานล้มเหลว ภาพ ราชินีสุพยาลัตน์และพระเจ้าธีบอ เป็นที่น่าเสียใจที่พระเจ้าธีบอสิ้นพระชนม์ก่อนวันที่ราชวงศ์รอคอยจะมาถึง ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ทางการอังกฤษในอินเดียได้อนุญาตให้ครอบครัวกษัตริย์กลับคืนสู่แผ่นดินแม่ แต่พระศพของพระเจ้าธีบอที่พระนางสุพยาลัตน์ประสงค์จะนำกลับไปยังพม่าด้วย แต่รัฐบาลอังกฤษในอินเดียไม่ยินยอม การกลับคืนสู่แผ่นดินแม่ครั้งนี้แม้จะเป็นที่ต้องการของราชวงศ์ แต่เจ้าหญิงใหญ่กลับไม่ได้ยินดีเลยแม้แต่น้อย เธอต้องการที่จะอยู่ที่รัตนคีรี เพราะเธอมีคนรักเป็นสามัญชนฮินดูอยู่ที่นี่ ที่สำคัญชายผู้นี้มีภรรยาและบุตรแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้พระนางสุพยาลัตน์กับเจ้าหญิงสี่ก็ไม่ยินดียิ่งนัก การกลับมายังแผ่นดินพม่ารัฐบาลอังกฤษในอินเดียจัดให้ราชวงศ์อยู่ที่เมืองย่างกุ้ง พระนางสุพยาลัตน์หลังจากโศกเศร้ากับการจากไปของพระเจ้าธีบอ เมื่อกลับมายังพม่าพระนางก็เบิกบานขึ้น มีผู้คนพากันมาเข้าเฝ้าสนทนากับพระนางอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้เจ้าหญิงสี่จะเป็นผู้คอยให้คำปรึกษาพระนาง และเป็นผู้จัดแจงเรื่องในบ้านทั้งหมด แม้เจ้าหญิงสี่จะกีดกันความรักของเจ้าหญิงใหญ่ และเจ้าหญิงสองโดยเหตุที่ทั้งสองเลือกชายที่ต่ำต้อยกว่า แต่ก็ใช่ว่าเจ้าหญิงสี่จะไม่มีความรัก ความรักของเธอเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ครั้งยังอยู่ที่เมืองรัตนคีรี ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พระเจ้าธีบอสิ้นพระชนม์ บุรุษผู้พิชิตใจเจ้าหญิงผู้ทนงในศักดิ์ศรีผู้นี้ได้คือ โกโกนาย ย้อนกลับไปในช่วงที่พระเจ้าธีบอสิ้นพระชนม์ โกโกนาย เป็นพระสงฆ์ซึ่งพำนักอยู่ในเมืองมัทราช และได้ยินเรื่องความเดือดร้อนที่ราชวงศ์ประสบหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าธีบอ พระโกโกนายเขียนจดหมายถึงเจ้าหญิงสี่ว่า โปรดอย่ากังวลพม่าทั้งแผ่นดินอยู่เคียงข้างท่าน อาตมาอยู่ที่มัทราชและพร้อมให้ความช่วยเหลือทุกประการที่ท่านต้องการ จดหมายนี้เป็นฉบับแรกในจำนวนจดหมายอีกมากมายหลายฉบับระหว่างโกโกนายกับเจ้าหญิงสี่ ต่อมา พระโกโกนายเดินทางมายังเมืองรัตนคีรีอย่างกระทันหัน และเข้าไปวังเจ้าอันเป็นที่ประทับของราชวงศ์พระนางสุพยาลัตน์จึงนิมนต์พระโกโกนายจำวัดที่เรือนพักในอาณาเขตวังเจ้า พระโกโกนายฉันภัตตาหารเช้าและเพลในวังเจ้าทุกๆวันหลังจากฉันอาหารเพลแล้วครอบครัวจะกรวดน้ำตามประเพณี อูตานสวยนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ราชวงศ์คองบองเล่าไว้ว่า วันหนึ่งที่กำลังกรวดน้ำพระโกโกนายนั่งอยู่บนแท่นที่ยกสูงกว่าพื้นสิบสองนิ้วน้ำที่เจ้าหญิงเทลงขันทองคำนั้นไหลล้นออกมาราวปาฏิหาริย์น้ำที่ไหลล้นไหลตรงไปยังเบื้องหน้าพระโกโกนายอีกครั้งหนึ่งลมพัดผ้าคลุมไหล่ของเจ้าหญิงสี่ไปพันอยู่รอบเท้าพระโกโกนายพระนางสุพยาลัตน์สังเกตเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้และคิดว่าเป็นลางบอกเหตุเช่นเดียวกับเจ้าหญิงสี่เป็นไปได้ที่นิยายรักของเจ้าหญิงสี่และโกโกนายได้เริ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แม้ว่าเขาจะยังอยู่ในสมณเพศเมื่อครอบครัวกษัตริย์กลับมาแผ่นดินพม่าได้เพียงหนึ่งปีเจ้าหญิงสี่สมรสกับโกโกนายที่ลาสิกขาเรียบร้อยแล้วด้วยความรักพิธีแต่งงานจัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบพระนางสุบลัตก็โปรดปรานโกโกนายและมองว่าหลังจากที่พม่าถูกยึดครองเจ้าหญิงพม่าหลายคนแต่งงานกับพระสงฆ์มุมมองของผู้คนเวลานั้นพระสงฆ์เป็นชนชั้นที่ได้รับการศึกษาและได้รับความเคารพอย่างสูงจากประชาชนยิ่งกว่านั้นคือพระสงฆ์ถูกนับเป็นเสรีชนไม่ใช่ทาสนอกจากนี้โกโกนายพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นเสาหลักที่เข้มแข็งในช่วงสุดท้ายของครอบครัวกษัตริย์ในรัตนคีรี เจ้าหญิงสี่กับโกโกนายพำนักอยู่กับพระนางสุพยาลัตน์ราวหนึ่งปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งสองย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังใหม่ของตัวเองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพระนางสุพยาลัตน์ เจ็ดปีแรกในชีวิตหลังแต่งงานของเจ้าหญิงสี่นั้นสุดาชาเปรียบเทียบว่าในด้านหนึ่งคล้ายกับเจ็ดปีแรกของชีวิตสมรสของพระมารดาอย่างเด่นชัดคือตั้งครรภ์เกือบตลอดระยะเวลาที่ว่านั้นเจ้าหญิงได้ลูกชายสี่คนลูกสาวสองคน เจ้าหญิงสี่พำนักอยู่ที่เมืองย่างกุ้งดูแลลูกๆที่เพิ่มจำนวนขึ้นอยู่ข้างๆพระมารดาเมื่อมีผู้มาเข้าเฝ้าและให้คำปรึกษาพระมารดาในทุกๆเรื่องตราบจนพระนางสิ้นพระชนม์ เจ้าหญิงสี่ถึงแก่กรรมเมื่อเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก่อนวันครบรอบวันคล้ายวันประสูติปีที่ สี่สิบเก้า ไม่กี่เดือนสาเหตุการเสียชีวิตไม่เคยมีข้อสรุปยืนยันอย่างแน่ชัดเจ้าชายต่อพญากะเลโอรสของเจ้าหญิงคาดว่ามารดาเสียชีวิตด้วยโรคฝีดาษแต่ก็มีคนในครอบครัวคัดค้านสาเหตุข้างต้น ข้อสันนิษฐานอื่นมีทั้งเรื่องโรคปอดบวมเนื่องจากพิจารณากิจกรรมของเจ้าหญิงสี่ที่ถึงแก่กรรมหนึ่งสัปดาห์หรือก่อนหน้านั้นเจ้าชายต่อพญาเล่าว่ามารดาสระผมตอนบ่ายและนั่งผึ่งผมที่ระเบียงซึ่งลมแรงมากและอาจจับไข้แต่ไม่ได้รักษาจริงจังกระทั่งสองวันหลังสระผมมารดามีไข้สูงและต้องนอนพักบนเตียง รัฐบาลส่งโถดินเผาบรรจุอวัยวะภายในของเจ้าหญิงสี่ไปตรวจพิสูจน์ในห้องแลบ แต่ไม่พบร่องรอยยาพิษเจ้าหญิงสามที่ไม่ได้พบหน้าน้องสาวมาหลายปีก็เดินทางมาเคารพศพน้องสาวด้วย เธอยังรับรู้เรื่องน้องสาวไม่มีความสุขในชีวิตสมรส และกล่าวหาโกโกนายว่ามีส่วนในการตายของเจ้าหญิงสี่ เจ้าหญิงสี่ถูกฝังที่มอละแมง เนื่องจากรัฐบาลไม่อนุญาตให้นำร่างเจ้าหญิงสี่ไปที่มันดาเลย์ เจ้าหญิงสี่ไม่เพียงมีบทบาทสำคัญในบ้านของพระนางสุพยาลัตน์เท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายถึงบรรดาราชนิกุลและนักชาตินิยมพม่าที่มีปฏิสัมพันธ์กับเธอ และหลายคนก็เห็นว่าเธอทรงอิทธิพลและเป็นผู้ทนง ภาพ จากซ้าย พระนางสุพยาจี พระนางสุพยาลัตน์และพระเจ้าธีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า